ร่างกายไปอยู่นุ่มจัง แถมมีกลิ่นหอมนมหวานๆอีกด้วย เสื้อผ้าน่ารำคาญจริงๆพวกเราไม่ควรมีอะไรขวางกั้นแนบชิดสิ ถึงจะถูก อยากจะ ซิวยู อย่าวุ่นวาย นายได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้นะฉันจะพันแผลให้นาย ก็ฉือหยุนอี้ปกป้องฉันถึงได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้ ฉันจะไม่ดูแลเขาไม่ได้ ฉันก็แกล้งทำมากเกินไปหรือเปล่านะ ไม่เช่นนั้นเสี่ยวอยู่คงจะหวานซึ้งกับฉันไปนานแล้ว จะมีเวลามาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เสี่ยวอยู่ นายไม่เข้าใจตระกูลแวมไพร์พวกเรา พวกเราอาศัยดูดซับพลังชีวิตมนุษย์ ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแกร่ง ก็ไม่จำเป็นต้องทำแผล แน่นอนเมื่อก่อนแต่ไหนแต่ไรฉันรอให้ร่างกายฟื้นฟูเองโดยตลอด ตอนนี้มีนายฉันอยากจะลองดูสักหน่อย พลังชีวิตนะ แบบนี้ เป็นครั้งแรกฉันทำเรื่องแบบนี้กับไปอยู่ หลังจากที่ฉันได้สติกลับคืนมา ก่อนหน้านี้คิดไม่ถึงว่าเพื่อทำลายความทรงจำที่จะฆ่าเขา โชคดีที่ไม่ทำแบบนั้นไม่เช่นนั้นฉันคงเสียใจไปชั่วชีวิต ตอนนี้ฉันแค่อยากจะอยู่กับเขาตลอดไป อยู่ๆนี่คือการดูดซับพลังชีวิต ฉันกำลังดูดซับพลังชีวิตของนายอยู่ นายท่าน ท่านอยู่ไหม ทำอะไรอ่ะ มีคนมา ฉันจะส่งเสียงไม่ได้ เราตระกูลสูงศักดิ์ถามท่านว่าเมื่อไรจะแต่งงาน พวกท่านเลือกสาวงามไว้ให้ท่านแล้วนะ สายเลือดราชาโลหิตจะถูกฝังกลบไปไม่ได้ นี่คือหน้าที่ของท่านที่ต้องรับผิดชอบ แต่งงาน แต่งงานอีกแล้ว ฉันไม่ชอบผู้หญิงสักหน่อย ถ้าไม่ใช่หน้าที่และต้องการปลอบประโลมตระกูลสูงศักดิ์เหล่านั้น ฉันไม่ไปดูหรอก ใจแล้วพรุ่งนี้นายให้พวกเธอมาป้อมฉัน จะค่อยๆเลือกดู หวังว่านายท่านจะแต่งงานกับเจ้าสาวที่ใจปรารถนาได้ ฉันคิดว่าสือยุนอี้ให้ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาเพราะว่าเขาแสดงความรักไม่ได้เสียอีก ที่แท้เขาจะแต่งงานแล้ว แถมเลือกเจ้าสาวที่พอใจที่สุดในหมู่สาวงามอีก ฉันเป็นอะไรอ่ะ เป็นแค่สัตว์เลี้ยงจริงๆงั้นเหรอ เพิ่งคิดจะบอกโฮสระดับความรู้สึกดีเพิ่มขึ้นให้พยายามต่อไป ตอนนี้เหมือนฉันจะเห็นระดับความรู้สึกของโฮสลดลงอย่างต่อเนื่องเลย โฮสคงไม่ท้อกับภารกิจหรอกนะ ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เขาปกป้องฉัน ฉันจะกระทืบคนเจ้าชู้ให้ตายแน่นอน โชคดียังรู้สึกขอบคุณรู้สึกสงสารเขานะ เดี๋ยวอยู่ฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ เมื่อกี้นายให้ความร่วมมืออยู่เลยทำไมโกรธขึ้นมาล่ะ ฉันทำไม ฉันไม่ชอบนายพอใจหรือยัง สัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยงแม่เขาสิ เสี่ยวอยู่ นาย ไปให้พ้น นายอย่ามาแตะตัวฉัน ตั้งแต่เล็กจนโต คนที่เพียงไม่เคารพฉันล้วนถูกฉันใช้หมัดสั่งสอนกลับไป แต่ไปอยู่ต่างออกไป ไปอยู่อย่าลืมว่านายรับปากฉันแล้วนะ บอกจะเป็นสัตว์เลี้ยงฉันน่ะทำไมนายพูดแล้วไม่ทำตามคำพูด